สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ P.Pattaya นะครับ วันนี้ก็ พาคุณผู้ชมมาอยู่กลางท้องทะเลอ่าวไทยนะฮะ ทะเลพัทยาหน้าเกาะล้านเองครับคุณผู้ชมครับ ก็มาตกหมึกนะฮะดูนะฮะดูฮะ ตุ๊กตุ๊กนะฮะไม่ใช่ไดนะฮะนี่คือตกหมึกใช่ไหมฮะ นี่ตกเนาะ ตก <laughs> อยู่หน้าเกาะล้านแล้วฮะคุณผู้ชมครับ ก็กำลังจะให้มันสดๆร้อนๆนะฮะออกอากาศ ก็จะเห็นตกโชว์สักตัวที่ว่าโผล่ กี้ก็นั่งเรือโดยสารมาคนละ30 บาทนะฮะ เครื่องเพลงหน่อยเรือเล็กออกจากฝั่ง เอาภาพสวยๆมาฝาก ดูซิมุมกว้างไกลๆเป็นไงบ้างว้าวนั่นแหละครับ คงเคงคงเคงคงเคงฮะ ถ้าคนเมาเรือไม่แนะนำนะฮะแต่เราไม่เมาเรือฮะเราไม่ต้องกินเบียร์ฮะเมาเลยฮะ วันนี้อากาศสดใสครับคุณผู้ชมครับว้าว นี่ ไงล่ะ เดี๋ยวได้หมึกแล้วเดี๋ยวจะเอามาฝากนะครับสวัสดีครับ